เตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันครับสำหรับ Fortuner นะครับ Leader ตัว V แต่ง GR Sport จัดทรงซิ่งหล่อๆแบบนี้นะครับ มาดูกันเลยมีอะไรแต่งบ้างคันนี้ก่อนที่เราจะไปส่งมอบกันอันดับแรกนะครับ ชิ้นงานกระจังหน้า part นี้นะครับเป็นของ GR Sport ลูกค้าเลือกทำสีนะครับ เป็นเขี้ยวไฟตัดหมอกสีดำใช้ร่างสีดำเพิ่มความดุดันให้กับเจ้ารถคันนี้เลย รวมไปถึงโลโก้แก้วนะครับ เราติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย ลูกค้าใส่เป็นฝากระโปรงคาร์บอน Kevlar หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ด้วยนะครับลาย F1 แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ เป็นตัว Duo Protector นะครับ เป็น LED แล้วก็จะมีตัว Daytime ก้างปลาหล่อๆ แบบนี้นะครับ มีตั้งแต่ในตระกูล Legender ไปจนถึง GR Sport เปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างคันนี้เรียกว่า เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ด้วยขอบ 18 นะครับ ลาย TE 37นะครับ สีทองหยอดด้วยสีขาว เข้มๆ แบบนี้นะครับ รัดด้วยยางโตโยนะครับ 265 60 18 แล้วก็จะมีการจัดทรงช่วงล่างนะครับ เป็นชุดโช้คของ Profender เซต Queen Series นะครับ ข้างหน้าจะเป็น Queen Series ปรับได้ 16 ระดับนะครับ ข้างหลังจะเป็น Piggyback ปรับ 8 นะครับ คันนี้ก็เก็บงานทำสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาดำรวมไปถึงครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำติดฟิล์ม คิ้วกันศาสตร์เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยติดตั้งให้ รวมไปถึงมือเปิดประตูนะครับเลือกลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเนาะให้มันดูแบบ ดุๆหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนใส่สีดำหรือใครอยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะ ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อเป็นสีเดิมนะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้ เปลี่ยนทำสีขาวก็ได้ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็จะเพิ่มเป็นสปริง progressive เข้าไป เพื่อที่จะจัดทรงรถคันนี้นะครับ ให้โหลดสัก 2 นิ้วนะครับ หน้า 1.5 ก็กำลังสวยนะครับ ทรงนี้ อ่ะใครชอบ Fortuner ซิ่งซิ่งก็ห้ามพลาด ส่วนด้านท้ายนะครับ เราก็มีการตกแต่งเรื่องของกันชนท้าย GR Sport มาให้แล้วเรียบร้อย รวมไปถึงโลโก้แก้วนะครับ เราก็ติดตั้งมาให้แล้วนะครับ คันนี้ Leader ตัว V นะครับ จะมีประตูท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงานอยู่แล้ว นะครับ ลูกค้าไม่ต้องทำเพิ่มเนาะ หรือใครอยากได้เรื่องของ Kick Sensor ก็ติดตั้งเพิ่มได้ เราก็มีบริการให้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่นะครับที่เราให้ลูกค้ากลับบ้านไปด้วยเป็นโช้คสี่ต้นเลย รวมไปถึงสปริงเดิมที่ติดรถมานะครับ ด้านหลังด้านท้ายก็จะกว้างจุของได้สบายๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ตัว V จะมีกล้อง 360 องศามาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย ภายในก็จะไม่ได้แตกต่างจากตัว G มากนักนะครับ จะได้เรื่องของตัว Wireless Charger มาแล้วนะครับ เป็นไฟ LED บนห้องโดยสารมาแล้วนะครับ ไฟส่อง หัวเก๋งนะครับ มาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตัวถ้าภายนอกนะครับ เราก็จะได้อย่างที่บอกเนาะประตูท้ายไฟฟ้า คิ้วขอบประตูโครเมียมนะครับ ก็มาจากโรงงานลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ละกันใครที่ชอบ Fortuner จัดทรงซิ่ง จัดทรงหล่อ หรือว่า รายละเอียดเงื่อนไขอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับ Leader นะครับ ก็ ดอกเบี้ย 0%เราก็มีไว้ให้บริการเช่นเดียวกัน ก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครที่สนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เลือกช่องทางที่ติดต่อและทักเข้ามาคุยกันครับสวัสดีครับ